สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาดูการ ประกอบกระทงใหญ่นะครับ ของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับ เราได้ รับมอบหมายจาก 4 ชุมชนนะครับ ในการทำกระทงขนาด 1 เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นบางส่วนที่เราติดคอมาแล้วก็ติดกลีบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น กลีบสโหน ย้อมสีแล้วก็ติดลายต่างๆนะครับ ตอนนี้ช่างหน่องก็กำลัง จะติดกลีบสีเขียวใบตองอ่อนนะครับ เป็นคอม้าแล้วก็ติดกลีบบัว พับกลีบ สีตองอ่อนเป็นกลีบเขาเรียกว่ากลีบบัวนะครับ ประมาณ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการติด กลีบดอกรักนะครับ เพื่อที่จะนำไปประดับกระทงนะครับ เด็กๆก็กำลังไล่ติดกัน นี่พอติดเสร็จแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เป็นดอกรักสดนะครับ ใช้ตัว ปืนกาวนะครับ นำมา ติดก็เป็นปืนกาวเป็นกาวร้อนนะครับ นี้กระทงใบที่เป็นหน้าเกี้ยวนะครับ ช่างพิธีก็กำลังติด เย็บแบบนะครับ ใน1ชั้นนะครับ จะใส่เย็บแบบ ด้วยประมาณ 20 อันนะครับ 1 ชั้น กระทงใบนี้ก็จะเป็น ลงในด้วยสีเขียวต้องอ่อนนะครับ อันนี้ใบนี้ก็เป็นใบที่ขนาดเล็กนะครับ จะเป็นโทนสี ขาวเขียว ลงในเย็บแบบก็เป็นลงในสีขาวนะครับ ข้างบนก็จะมีพวกรอยโยงมีพุ่มสีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทงอีกใบหนึ่งนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นพุ่ม ขีดลาย ส่วนตรงกลางก็จะเป็นถักตะข่ายนะครับ รอติดกลีบนะครับ ใบนี้ ก็ประกอบพญานาคเสร็จแล้วนะครับ ใบนี้ก็จะมีรายละเอียดเยอะขึ้นมานิดนึง มีสโหนติดลายนะครับ ในรูปแบบต่างๆ แล้วก็มี ชั้นที่เป็นถักตะข่ายนะครับ กระทงใบนี้ก็จะมีตะข่ายหน้าช้างด้วยนะครับ เป็นอุบะดอกไม้สดนะครับ เราก็ ประกอบไปเรื่อยๆนะครับ กระทงใบนี้เป็นนาคเลื้อยนะครับ ลำตัวเลื้อยช่างทีกับช่างหน่องก็ กำลัง ติด แบบช่วยกันนะครับ จะเป็น ลักษณะเป็นบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เราก็ร่วมมือ ช่วยกันนะครับ เวลานี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าต้อง เร่งทำเพื่อจะให้ ทันเสร็จในตอนเช้านะครับ อันนี้ก็ประมาณช่วงประมาณ6 โมงเช้าที่เราประกอบ เกือบเสร็จแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดบางอย่างที่ ต้อง นำมาติดที่หลังสุดนะครับ ก็จะเป็นงานอุบะงานดอกไม้ แล้วก็ตรงนี้เป็นข้างบนเป็นธูปเทียน แล้วก็มี พุ่มด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ติดเทียนนะครับ เป็นเทียนน้ำเต้า สีชมพู พร้อมธูปนะครับ อาจจะถ่ายไปมานิดนึง นะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บภาพทีละน้อยทีละน้อยเราประกอบไปด้วย นี่ตอนนี้ก็ น่าจะ 100% แล้วนะครับ พร้อมที่ จะนำออกมาวาง แต่ว่าสภาพข้างในร้านก็คือ จะรกไปนิดนึงนะครับ อันนี้ นี่ก็ประดับมาลัยประดับดอกไม้เรียบร้อยนะครับ วาง ธูปวางเทียน ในแต่ละลักษณะก็ไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละกระทง อันนี้ก็จะมีดอกไม้ประดิษฐ์ด้วยนะครับ 4-5 ดอก อันนี้ก็ขนาดเล็ก นะครับ ข้างบนก็เป็นพุ่มแล้วก็มีเทียน น้ำเต้าสีขาวด้วยนะครับ ถึงจะเป็นกลีบ นี่ก็ กระทงของเราก็พร้อมที่จะออกมาสู่สายตาแล้วนะครับ ฝากรับชมด้วยนะคะฝากเพื่อนที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเป้กับช่างทิ ในการทำงานด้วยนะคะ